สวัสดีทุกคนค่ะ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีพิจิกมาที่ราศีธนูนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีเมษ เดี๋ยวมาดูว่าย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีเมษนะคะ มาดูกัน วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีพิจิกมาที่ราศีธนู อยู่จนถึงที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีนี้เขาย้ายมาที่ราศีธนูปุ๊บ เขาได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือเป็นเทวีโชค เทวีโชคคือ เอ่อ ได้อะไรมาก็ง่าย หรือมีโชคจากเพศหญิง อ่า ทีเนี้ยเราก็มาดูว่าดาวอาทิตย์ของคุณน่ะเป็นเรื่องอะไร ดาวอาทิตย์คุณน่ะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะมาอยู่เรือนสุภะละ ปุตตะอยู่สุภะเนี่ย เอ่อ ก็มองว่าบุตรบริวารคุณน่ะจะช่วยเหลือคุณอ่าก็ได้ หรือบุตรบริวารเนี่ยจะเป็นที่พึ่งของคุณก็ได้เหมือนกัน บุตรบริวารทำให้คุณมีความสุข ทีนี้ในกรณีความมีความสุขเนี่ยเราต้องดูก่อนนะ ว่าบุตรบริวารเราทำอะไรมาใช่ไหมคะ แต่ละคนต้องดูเนาะ หรือเขาบอกว่าถ้าคุณไม่มีบุตร ให้คุณน่ะไปทำบุญกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เหมือนเป็นการแก้เคล็ดไปในตัว ก็อาจจะทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณได้เหมือนกัน บางคนน่ะ เอ่อ อาจจะมีการได้เดินทางต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้น มีโชคลาภจากการเดินทาง หรือบุตรบริวารเนี่ยจะมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ บุตรคุณมีความสุขก็ได้ค่ะ ก็ต้องดูว่าแต่ละคนเนี่ยมันต้องแตกต่างกันแน่ ทีเนี้ยความสุขแต่ละคนเนี่ยมากน้อยไม่เท่ากันนะ อย่าลืมนะว่าในพื้นเดิมของแต่ละคนน่ะดาวที่คุณน่ะอยู่ตำแหน่งอะไรในทางโหราศาสตร์นะ หรือจะเป็นเรื่องของ อ่า รอบอายุอีก ช่วงเนี้ยคุณอายุเท่าไหร่ล่ะ สามสิบ หรือ สี่สิบ อ่ะ ดาวอาทิตย์คุณน่ะได้ตำแหน่งอะไร ทีนี้ปุตตะเนี่ยมันก็มองได้ถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ ไม่จำเป็นในเรื่องของบุตรบริวารสักทีเดียว หรือเรื่องโปรเจกต์ก็ได้ แม้กระทั่งการเดินทางระยะใกล้ แล้วก็เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ได้ ทีนี้การเสี่ยงโชคเนี่ยบอกกันว่าอาจจะมากน้อยก็แตกต่างกันไป แต่ทีเนี้ยดาวอาทิตย์น่ะคือเขาเป็นเทวีโชค แสงสว่างน่ะมาส่องที่เรือนสุภะของคุณ ก็มองว่าบางคนก็มีความเอ่อ โปรเจกต์คุณน่ะจะมีการประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะ แต่ทีนี้การประสบความสำเร็จของแต่ละคนน่ะแตกต่างกันจริงไหม เพราะว่าอะไร เราก็ต้องดูว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณทำอะไรอยู่ แล้วคุณอยู่อาชีพคุณเนี่ยเป็นพนักงานระดับไหน ระดับล่าง ระดับกลาง ระดับบน เห็นไหมคะ ความแตกต่างมันจะมีตรงเนี้ย แล้วก็อยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่า ต้องไปดูว่าจุดหนึ่งของคุณคืออะไรที่ทำกัน หรือมองอีกอย่างหนึ่ง บางทีอ่ะ ดาวอาทิตย์เนี่ย ยังไงอ่ะ ถ้าสมมุตินะ เอ่อ มองว่าอาจจะมี เอ่อ เพศหญิง ที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ย มาช่วยเหลือส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จก็ได้ หรือมาช่วยเหลืออะไร มา ช่วยเหลือคุณอะ มัน อยู่ตรงนี้มันจะมีความช่วยเหลือเกิดขึ้น หรือ ในทางโหราศาสตร์แล้วน่ะ ดาวอาทิตย์น่ะยังเป็นตัวแทนของเพศชายได้นะคะ แต่ถ้ามองตรงเนี้ย เป็นเทวีโชค ก็มองว่าอาจจะเป็นผู้ชายที่มีลักษณะคล้ายเพศหญิง เอ่อ หรือมีกายภาพ เหมือนผู้หญิงคล้ายผู้หญิงเนี่ย จะช่วยเหลือคุณในเรื่อง ที่คุณจะประสบความสำเร็จ ช่วยเหลือยังไง ก็ต้องดูที่สถานการณ์ของแต่ละคนเนาะ เพราะว่าที่บอกช่วยเหลือเพราะว่างี้ อาทิตย์อยู่ในเรือนพฤหัสบดีเนี่ยเขาเป็นคู่มิตร เห็นไหมคะ ก็ไม่รู้แหละว่าแต่ละคนทำอะไรกันอยู่ แต่สิ่งที่ทำหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งนั้น รวมถึง บุตรบริวารคุณเองนี่แหละ หรือลูกน้องคุณก็ได้ เออ ถ้าเปรียบเทียบแล้ว อาจจะเป็นลูกน้องคุณที่มีกายภาพ คล้ายผู้หญิง หรือ มีลักษณะนิสัยผู้หญิง แล้วก็เพศหญิง ที่จะช่วยเหลือคุณประสบความสำเร็จก็มองถึง คุณอย่าลืมนะว่าอาจจะเป็น ในคุณทำธุรกิจ คุณมีลูกน้อง ผู้หญิงเนี่ย สมมติคุณค้าขายอะไร ลูกน้องผู้หญิงคุณน่ะอาจจะค้าขาย ทำยอดได้มากกว่าคนอื่นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังนะ แต่ทีนี้ของแต่ละคนน่ะไม่รู้ว่า สถานการณ์มันมันมีเรื่องอะไร แต่ถือว่าเป็นจุดที่ดี ไม่ได้ถือเป็นจุดเสียซะทีเดียวนะคะ สำหรับชาวราศีเมษเนาะ อันนี้ก็ ก็มีแค่แค่นี้ ก็เป็นคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ